วิธีคาดการณ์ผลการประชุมเฟด คืนนี้ ตี 2นะครับ ที่เฟดจะออกมาบอกว่า ลดหรือคงที่ มี2 choice แค่นั้นเองนะครับ แต่นักลงทุนหลายสำนัก 90% บอกว่า ลด นะครับ อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวผมนะครับผมว่าทำให้น้ำหนักอยู่ 75% ลดนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะผมว่า ต้นปีเนี่ยทรัมป์จะมา เฟด น่าจะ เขาเรียกว่า เกรงเรื่องของ ภาษี นะครับ ลดไว้ก่อน ถ้าผมคาดการณ์น่าจะ 0.25 นะครับเพราะว่าถ้าทรัมป์มาปุ๊บ สิ่งที่มากับทรัมป์คือ แว็กนะครับ ภาษี พอภาษีมา หรือภาษีขึ้น เงินเฟ้อก็จะขึ้น แล้วสิ่งที่เฟด กังวลมากสุดคือ การขึ้นดอกเบี้ย นะครับเพราะการขึ้นดอกเบี้ย แน่นอนนักลงทุนชอบ แต่คนกู้ ไม่ชอบ นะครับใครที่เล่นทอง อาจจะขยับ นะครับ ตี 2คืนนี้นะครับเพราะตอนนี้ ก็ยังเชิงกันอะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ คุณก็ลองพิจารณาดูนะครับหลายคนก็ถามผมมาเยอะเลย ลองพิจารณาดู นะครับแต่ก็อย่าไปทุ่มหมดนะครับถ้าเกิดว่า มันไม่ลงขึ้นมา ก็อาจจะค้างอยู่ที่นั่นก็ได้ครับ นะครับ แล้ว ผมอยากให้คุณไปดูกราฟของฮอสเฮง ที่มีทองโลก เงินบาท แล้วก็ ทองคำ 96.5 คุณจะเห็นนะครับว่า วันนี้ เงินบาทอ่อนค่าตอนนี้ทองโลก อย่างนี้แล้วนะตอนเช้ามาอย่างนี้นะครับ มันหมายถึง น่าจะมีอะไรสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง นะครับ ส่วนทองไทย ปรับ ขึ้นนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สิ่งที่ผมมาแบ่งปันนะครับ อาจจะฟังหูไว้หูก็ได้ผมอาจจะคาดการณ์ผิดก็ได้ นะครับถ้าเกิดว่ามันคงที่ก็ ไม่รู้ว่าทองอาจจะย่อลงมานิดหนึ่ง นะครับแบ่งปันแค่นี้ครับลืมไปข้อนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน คอร์สที่ผมเปิดใหม่ USET รีบนะครับ ราคา ยังเป็นราคาเดิมนะครับแต่ถ้าสิ้นเดือนก็เป็นราคาใหม่แบ่งปันแค่นี้ครับสวัสดีครับ